สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่มิวเซียมสยามนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปเดินเล่นท่าเตียนนะก็มา ออกจากรถไฟฟ้าสนามชัยประตู1นะครับ นี่มีร้านกาแฟเยอะแยะเลย มานั่งดื่มที่ ตรงนี้ได้เขาก็จะมีแบบให้ผ้าปูมานั่งปูผ้าแล้วก็นั่งเล่นตรงนี้ ดูบรรยากาศเนี่ยเห็นไหม ร่มรื่นมาก คนเต็มเลย โอ้ ร้านกาแฟ แล้วเราเดินไปทางด้านหลังนะครับไปทะลุออกทางด้านหลังของมิวเซียมสยามเพื่อที่จะไปท่าเตียนนะวันนี้โป๊โป้อยากมาร้านกาแฟที่อยู่ท่าเตียนนะก็เลยแบบ มา แล้วก็เดินเล่นท่าเตียนครั้งที่ 1,250 แต่ว่ามันก็จะมีงานเรื่อยๆเนี่ย ท่าเตียนคือเป็นแบบ ที่ที่นักท่องเที่ยวชอบมามากเลยนะ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ อยู่ด้านหลัง เนี่ยสามารถมานั่งดื่มกาแฟมากินข้าวได้นะครับร้านอาหารพิพิธภัณฑ์ โอ้ร้านกาแฟเยอะมาก อุ้ยนี่ร้านนี้ก็น่ารักเดี๋ยวขอดูเค้กตรงนี้ก่อน นี่ทุกคน <laughs> น่ากินเนาะ เค้ก เวลานี้ก็น่ารักเดี๋ยวดูเดี๋ยวมุมมาหมุนมาดูร้านทางนี้อ๋อเขาเป็นแบบร้านซื้อไปกินไหม ร้านน่ารักน่ารักก็คือซื้อแบบ ซื้อแล้วก็เดินกินนะมีที่นั่งแค่ตรงนี้ ทางนู้นก็มี นี่ โอ้ นี่ไงถึงแล้วอุ้ยร้านไอศกรีม นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาคาเฟ่นะ เนี่ยเขาจะมาคาเฟ่ ตรงข้ามกับ อันนี้คือท่าเรือท่าเตียนนะทุกคน อุ้ยนี่ไงร้านกาแฟ After sunrise ร้านกาแฟ ข้างล่างเขาเป็นแบบร้านอาหารเนาะ คาเฟ่น่าจะอยู่ชั้นบน เย้อู้นี่ไงถึงแล้วเปิดเที่ยงถึง2 ทุ่ม คุณ เปิดไม่ได้ นี่ไง ว้าว
อันนี้แล้วก็
เป็นกาแฟ กาแฟ นี่ตอนนี้คืออยู่ด้านบนของคาเฟ่แล้วนะครับคนเริ่มมาแล้วก็นี่เห็นไหม วิว อ๋อ วิววัดโพวัดพระเชตุพนนะฮะ After sunrise ว้าว น่ากินมาก ว้าว วิวสวย นี่บรรยากาศนะครับอยู่ใกล้ๆเลย After sunrise ได้มาแล้วนะครับนี่เป็นกาแฟกับชาไทยนะฮะแล้วก็ชูโรสนะ น่ากินมากแล้วก็แบบนั่งชิลเดี๋ยวเรานั่งชิลอย่างนี้แล้วก็ชมวิวเดี๋ยวค่อยไปลงไปด้านล่างไปหาของกินกันต่อนะครับวันนี้แบบท้องฟ้าแจ่มใสมาก ดูบรรยากาศแบบบรรยากาศดีมากเนี่ย มีชั้นบนด้วยนะเนี่ยสามารถขึ้นไปนั่งชั้นบนได้นะ ทุกคนตอนนี้เราก็ออกจากคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราจะ เดินไปเที่ยวกันต่อ ครับขอบคุณครับ ด้านใน เป็นท่าเรือ นี่แวะมากินกล้วยทอดทุกคน อยู่ที่ ในนี้โอ้คาเฟ่เยอะเลย เดินดู นี่ สโลบาร์ ร้านข้าวร้านกาแฟ ต่างๆ มีแต่ร้านกาแฟเกิดขึ้นเต็มเลยทุกคน นี่ร้านข้าวโอ้ คือแบบร้านกาแฟมาถ่ายรูปสวยนะเนี่ย โอ้อันนี้เขาขึ้นเป็นแบบโอ้โหชั้นบนเลยอ่ะมีหลายชั้นเลย ร้านแต่ละร้าน อุ้ยเนี่ยตรงนี้ก็น่ารัก คนเต็มเลยด้านใน นี่ ไป โอ้ยร้าน นี่ร้านยาท่าเตียนนะครับมาซื้อ น้ำมันได้นะ ซื้อไปให้แม่ ใช้อยู่ใช้ดีอยู่ นะ อันนี้วัดเชตุพนวัดโพนะครับ ร้านค้า มากมาย คือที่ท่าเตียนนะร้านกาแฟเยอะมากแล้วก็ ร้านข้าวก็เยอะ นี่แถวนี้ทำเป็นร้านกาแฟได้นะแต่ว่าร้านกาแฟก็เยอะจริง นี่เป็นแบบ อันนี้เป็น ร้านไอศครีม มีร้านไอติม ร้านข้าว ร้านค้า ร้านขายของนะฮะ ท่าเตียน ส่วนมากแถวนี้เป็นของฝากนะ ร้านขายของฝากเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าต่างชาติเยอะ มีบ้านถ้าเป็นบ้านอยู่แถวนี้ก็คือขายของได้หมดเลยอะเพราะว่า คือนักท่องเที่ยว เดินแถวนี้ มา ไปทางนี้ไปทางนี้ คนเยอะมาก เดี๋ยวไปทางนี้ต่อ ถ้าเราเดินไปนู่นจะเป็น ท่าช้างนะฮะ ร้านกาแฟ นี่ตรงนี้คือ ทางเข้าตรงนี้ทาง อันนี้ทางเข้าท่าเตียน ท่าเรือ โอ้ร้านค้า ทุกคน โอ้ตรงนี้ท่าช้าง อันนี้ก็มีแบบ ยาหม่องอะไรเยอะอยู่นะ แล้วคือ นักท่องเที่ยวคือซื้อยาหม่องกันเยอะมากเลย มันจะเป็นแบบยาหม่องยาดมยาลมยาหอม มีด้านในนี้ก็มีแบบพวกร้านค้าร้านอาหารนะ ตอนนี้เราเดินมาถึงท่ามหาราชนะครับ แต่ว่าเรายังไม่แวะท่ามหาราชหรอก เราจะไปนนทพจันทร์ ตรอกทวีผล ก็คือ เดินมาได้เรื่อยๆนะจากท่าเตียนเดินมาท่าช้างเดินมาท่ามหาราชแล้วก็สุดท้ายก็ท่าพระจันทร์นะฮะที่จะแบบอยู่ ทางนี้ที่ นักท่องเที่ยวเขาก็เดินกันเหมือนกัน เราคนไทยเราก็ไม่ยอมเราก็ต้องเดินบ้าง อ๋อ รับคนละครึ่งผัดด้วย ร้านน้ำ นี่เป็นร้านเล็กๆแล้วก็เปิดเป็นแบบร้านกาแฟได้เนาะ คือ สบายๆร้านเล็กๆนี่ทางเข้าท่ามหาราช
ร้อนร้อนขามันก็เดินเลย มันก็ไก่นะ
เราเดินไปเรื่อยๆ ใกล้จะถึงละ ท่ามหา ท่าพระจันทร์นะครับ นี่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ตรอกสนามพระ นี่ซอยนี้เขาทำพระ ท่าพระจันทร์เขาแบบ ปล่อยเช่าพระกันเยอะนะฮะ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3เดี๋ยวเรามานั่งมาหาข้าวกินที่ท่าพระจันทร์หน่อยหนึ่งแล้วก็ สักแบบค่ำๆค่อยเดินย้อนกลับ ก็จะได้ดูแบบบรรยากาศแสงไฟสวยๆพอดี รถเมล์สายหนึ่ง ถนนตก ทางนี้ เนี่ยถ้าไปทางขวานี้จะไปสนามหลวงนะครับ เดี๋ยวเราไปทางซ้าย เอ้ย เอ้ยเอ้ยแมว แมว นี่ตอนนี้เราถึงท่าพระจันทร์แล้ว เดี๋ยวลองเดินดูก่อน เอ๊ะ แต่ว่า เขาก็มี ขายบ้างก๋วยเตี๋ยว นี่มีก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็น ร้านกาแฟร้านชา ร้านชา อันนี้เป็นแบบร้านข้าว ร้านกาแฟ ร้านกาแฟเยอะเหมือนกันเนาะ อาหารตามสั่ง อ๋อนี่มีอาหารตามสั่งอยู่ทางนี้ด้วย หมดแล้ว อ๋อมีแบบริมน้ำนี่ มาท่าเรือกัน ปึ้งโอ้ จักรยาน คาเฟ่ คาเฟ่อเม นี่ไงคาเฟ่อเม อันนี้เป็นเรือข้ามฟาก อ๋อ บรรยากาศ นี่คือบรรยากาศเรือข้ามฟากนะครับท่าพระจันทร์วังหลัง ถ้าใครจะไปวังหลังไปทางนู้นได้ ไปเดี๋ยวเราย้อนกลับดีกว่า อันนี้5 บาทอ๋อสัมภาระคนละ4.50 บาท เดินออกจากท่าเรือก่อน นี่จักรยานเช่าแน่เลย ตอนนี้บ่าย 3ร้านค้า <laughs> ก็ปิดอยู่นะ ตอนนี้อยู่ที่ท่ามหาราชทุกคน อันนี้เป็น ร้านค้าแล้วก็นี่ เป็นท่าเรือข้ามฟากนะครับ ท่าเรือข้ามฟาก ให้บริการ9 โมงเช้าถึง3 ทุ่ม ท่ามหาราชวังหลัง เรื่องนี้ ท่ามหาราชนะฮะ น้ำสูงมากทุกคน The Coffee Club ตรงนี้ The Coffee Club ข้างหน้าคือ Starbucks โอ้ นุ่นวัดระฆัง ดูน้ำแบบ นี่ ขึ้นมาตรงนี้ น้ำสูงมาก ดูบรรยากาศนะ ท่ามหาราช นี่ท่าช้าง ร้านผลไม้ทุเรียนเยอะมากเลยทุกคน ร้านน้ำแล้วก็ร้านของฝากนี่ท่าช้างนะฮะเมื่อกี้เราไปท่าพระจันทร์ท่ามหาราชแล้วเราก็เดินมาท่าช้าง นะ ท่าช้างโอ้โหพระอาทิตย์ แดดแรงมาก นี่อุ๊ย ร้านน้ำนี่ตอนนี้คือเราก็มาเดินท่าเตียนกันนะครับ เดินยาวๆเดี๋ยวย้อนกลับไปหาข้าวกินก่อนทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามกว่าจะ4 โมงเย็นแล้ว ร้านข้าว นี่ถ้าใครมาก็คือมาไหว้พระได้นะวัดโพอยู่ด้านใน ไอติมกะทิทำไมคนเต็มเลยร้านไอติม มันน่าจะซอยนี้ เดี๋ยวหาข้าวกินก่อนยังไม่ได้กินข้าวกันเลยกินกาแฟแล้วก็กินกล้วยทอด เดี๋ยวลองดูกันนะ ซอยไหนมีร้านข้าวแบบ เป๊ะๆหน่อย บรรยากาศ ร้านค้า เดี๋ยวไปทางนี้ แล้วก็เดินมาซอยนี้แล้วมาหาของกินซอยนี้ไปเลย ร้านกาแฟเยอะมากเลย วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวด้วย ที่มาหานั่งร้านกาแฟตรงนี้ รอดูตอนค่ำนะเพราะว่าตอนค่ำมันก็จะสวยไง เห็นนะ สวยงาม ส่วนมากเป็นร้านกาแฟหมดเลยทุกคน ส่วนด้านใน ร้านกาแฟร้านกาแฟนี่น้ำปั่น น้ำสลัด ร้านอร่อย แล้วก็หมด โอ้ โห น้ำ แบบมาเดี๋ยว อ๋อบรรยากาศนี่ไงเขามาเดินชมวิวนี่มีศาล โอ้ สวยงาม อุ้ยต้น อุ้ยเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าใหญ่มากอะเฟื่องฟ้าแบบดูดิ ต้นเฟื่องฟ้า เป็นกิ่งก้านใบ นี่ทุกคน คือด้านข้างนั้นเป็นท่าเรือวัดโพนะครับอันนี้คือวัดอรุณนะฮะ โอ้สวยงาม พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะ มาเดินเล่นกัน เดินทางกันต่อ คือซอยนี้ก็จะวุ่นวุ่นวายวายนิดนึงนะเฮ้ยน้องแมว <laughs> ซอยนี้ที่เรามาคาเฟ่ที่เราขึ้นไปกินก่อนหน้านะครับเนี่ยเดี๋ยวพาไปเดินดูตรงนี้มันจะเป็น อ๋ออันนี้เขาเป็นแบบ อ๋อเป็นร้านกาแฟ อุ้ยน่ารักอยู่นะ เนี่ยน่ารักอยู่นะแบบนั่งกินอยู่ด้านนี้ ไปเดินเล่นที่ ตรงท่าเรือ ตรงนี้จะเดินไปตรงท่าเรือวัดโพนะครับ ซึ่ง มาเดินเล่นมาถ่ายรูปก็จะเห็นวัดอรุณ ชัดแล้วก็ ถ่ายได้สบาย ชุดไทย อ๋ออันนี้เป็นร้าน น้ำ ร้านไอติม อุ้ยคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ท่าเรือวัดโพ อุ้ยเนี่ย ร้าน โอ้ เนี่ยเมื่อกี้เราเข้าซอยนู้น แล้วก็ นี่อีกซอยหนึ่ง นี่เมื่อกี้อยู่ตรงซอยต้นเฟื่องฟ้า นี่มีแบบวัดโพท่าเรือ เขียว อ๋อ คือเป็นโรงแรมข้างบนเขาเป็นร้านข้าวป่ะ ร้านอาหาร เนี่ยเพราะว่าแบบเห็นไหมมี ต่างชาติก็ลงมา ใช่ อันนี้เป็นร้านไอติม เนี่ยเขาบอกว่ากินไอติมแล้วก็คือขึ้นไปนั่งตรงนั้นได้ ท่าเรือเขียววัดโพ นี่ อันนี้คือเสียงประกาศนะเสียงไกด์ โอ้ ด้านนู้นคือสะพานพุทธนะครับวัดประยุรวงศ์แล้วก็ ที่เห็นหลังคาส้มๆวัดกัลยาณมิตรนะครับ แล้วก็วัดอันนี้เป็นวัดอรุณนี่ด้าน ขวาของเรา เดินทางดีกว่า